งานวัดมณีวงศ์ มาจ้า มาพี่น้องมาไหว้พระ วัดมณีวงศ์ค่ะ เรามาเที่ยวงานวัดที่วัดมณีวงศ์ เพิ่งมาถึง เลิกงาน
เชิญด้านในเลยคุณโยม นะขึ้นมาเขียวไปตามทางเลย นะคุณโยมที่เดินทาง นะมาจากเพิ่งมาถึงเนาะ เดินทางเข้ามาข้างในก่อนคุณโยม นะก่อนเราจะอิ่มท้อง นะก่อนเราจะอิ่มตา เราจะอิ่มหู เรามาอิ่มบุญกันก่อน นะตามกำลังศรัทธาคุณโยม นะร่วมบูชา เป็นพระรัตนตรัย สิ่งที่โยมบูชาเขาเรียกการบูชามีสองอย่าง นะหนึ่งอามิสบูชาบูชาด้วยสิ่งของ คุณโยมก็มา นะสักการะ